จงอย่าตัดสินใคร ด้วยการได้ยิน หรือได้ฟังความข้างเดียว อย่าเอาไม้บรรทัดของตัวเอง ไปวัดความดีชั่วของใครๆ คนเรามีผิดพลาดกันได้เสมอ แม้แต่ตัวของเราเอง ก็เคยผิดพลาดมาเช่นเดียวกัน จงมีเมตตาต่อกัน ดีกว่าเหยียบย่ำซ้ำเติมกัน
อดทนเอาไว้นะ ทำหน้าที่ของเราไป สิ่งดีๆมันจะเข้ามาหาเราเอง ในช่วงเวลาที่เหมาะสม และเราคู่ควรกับมัน
คนที่ไม่พูดแล้วไม่ทำยังดีกว่าพวกที่รับปากเขาเป็นประจำแต่ไม่เคยทำตามคำพูด คุณอาจจะพูดอีกกี่ครั้งก็ได้ แต่ความเชื่อใจมีให้ได้แค่ครั้งเดียว
คุณโยมท่านที่รัก วันพรุ่งนี้เนี่ยเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราอย่าไปคาดหวังกับวันพรุ่งนี้ให้มาก รีบทำวันนี้ให้ดีที่สุด รีบสะสางชีวิตของเราให้ดีที่สุด อยากทำอะไรก็ทำ อยากกินอะไรก็กิน อยากบอกรักใครก็รีบไปบอกรัก เพราะเราไม่รู้เลยว่าพรุ่งนี้กับชาติหน้าอะไรจะมาก่อนกัน เมื่อเช้ายังเห็นหน้าพอสายมาสิ้นชีวิต ตอนบ่ายยังใกล้ชิดพอเย็นนิดมรณา เมื่อตอนค่ำยังเห็นอยู่พอเช้าตรู่สิ้นชีวา เมื่อตะกี้ยังเห็นหน้าพอลับตาก็วายชน เจริญพร
จะมีเพื่อนคนไหนในโลกใบนี้ ที่จะดีไปกว่าเงาของตน อัตหิอัตโนนาโถ ตนและเป็นที่พึ่งแห่งตน อัตหิอัตโนคติ ตนและเป็นคติเตือนตน
เหนื่อยกายต้องอดทน เหนื่อยกับคนต้องทำใจ เหนื่อยกับงานต้องสู้ไหว เหนื่อยหัวใจต้องปล่อยวาง เสียใจในตอนที่ผิด คิดได้ในตอนที่มันสาย คิดถึงในตอนที่เสียไป เสียดายในตอนที่จากลา เผลอโง่ใน
อย่าไปใส่ใจพวกสารแหน่ อย่าไปแคร์พวกปากหมา อย่าไปสนคนที่นินทา เพราะว่าเสียเวลาทำมาหากินครับ
ที่บ้านมีต้นไม้หรือเปล่าครับ
มีค่ะ
กลับไปตัดนะครับ
ทำไมฮะ
จะได้เริ่มต้นใหม่กับผม
ได้ยินข่าวว่าโสดตีใส่เบิ่งหน้าใกล้ๆดู โอ้ยสมพอละด่าคือแมงละงามต่ำขั้นไทยดิไม่ก็เป็นตะโสดอยู่ดอกสู
ที่ห้องเราไม่มีชิงช้านะ มีแต่เราเนี่ยแหละโยกได้เหมือนกัน
ลองเดินไปด้วยกันไหม ถ้ามันไม่ใช่อ่ะเดี๋ยวเดินกลับมาส่ง
ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที